กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆ กันอยู่ใช่ไหม Wisdom Top Up ร้านเติมเกมคุณภาพสะดวกปลอดภัย ราคาถูกเติมได้ทุกเกม พร้อมช่องทางบริการครบครันทั้งหน้าเพจและ Line Official รับประกันความปลอดภัย ไม่มี refund ไม่มีโดนแบน ราคาถูกกว่า พร้อมโปรโมชั่นหลากหลาย สามารถทำรายการได้ด้วยระบบอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ต้องใช้แอดมิน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องปลอดภัย หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ว่าจะเป็นเกมชั้นนำอย่าง Valorant Free Fire ROV ที เอฟ ที หรือเกมไหน ๆ ในโลกนี้ก็เติมได้ทั้งหมด มีรีวิวแบบจุก ๆ ให้ดูกัน Wisdom Top Up ร้านเติมเกมของคนเล่นเกม เติมเร็วเติมชัวร์การันตีความปลอดภัย หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเลยครับเข้าสู่ช่อง Easyman อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้ววันนี้ครับเราก็เข้ามาอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest ครับแล้ววันนี้ครับผมจะพานะครับมาอัปเกรดนะครับแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับผมเจ้าเกลวินนะครับผม <laughs> เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปอัปเกรดแบบจัดเต็มครับแล้วก็จะมารีวิวครับตัวละครเกลวินนะครับเหมือนเคยครับเหมือนที่ได้รีวิวเจ้าซีริลก่อนหน้านี้นะครับแต่ก่อนเริ่มกันครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ โอเคนะครับผมมาเดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับผมลุยแบบสดๆเลย โอเคครับแล้วเราก็ปั้นเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับสำหรับเจ้าเกลวินของเราครับมาตรงนี้นะครับผมนี่แบบเบิ่มๆเลยนะครับพลังเนี่ยโอ้โหวันแรกนะอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ห้าเก้าสี่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดแสน กว่าๆนะครับก็จะเป็นตัวเกลวินที่ปั้นเข้ามานะครับประมาณนี้นะสี่ดาวสองดาวม่วงนะครับสำหรับเจ้าเกลวินนะครับเนื่องจากว่าเราเปิด part สองนะทำให้เราได้เศษมากกว่าคนอื่นนั่นเองนะครับมาตรงนี้ครับเราไปดูกันว่าปลดขีดนี่ตอนนี้เรามีเศษเกลวินเนี่ยอยู่ที่ประมาณห้าสิบสี่เศษเลยนะครับสำหรับที่ทำห้าดาวนะแต่ว่าอีกนานนะกว่าจะทำห้าดาวคือจริงๆเกลวินห้าดาวเนี่ยมันก็ไม่ได้เก่งอะไรครับมันก็แค่เพิ่ม passive ตัวของอ่า damage เพิ่มขึ้นนะซึ่งปกติเนี่ยตัวเกลวินเนี่ยมันไม่ได้ใช้นะครับตัวของ damage เป็นหลักอยู่แล้วครับมันเป็นตัว support ที่จะมาแจกลูกไฟให้กับทีมนะซึ่งอันนี้จริงๆไม่จำเป็นต้องห้าดาวด้วยซ้ำนะครับทำสี่ดาวก็พอนะเพื่อนๆสำหรับตัวเกลวินนะครับมาในส่วนของตัวปลุกตื่นครับมาตอนนี้ปลุกตื่นเป็นสองดาวม่วงนะเบิ่มเบิ่มนะครับมาตรงนี้สองดาวม่วงเลยซึ่งผมก็ยังไม่ได้อัพต่อเพราะว่าผมคิดว่าตัวเกลวินเนี่ยทำแค่สองดาวม่วงก่อนก็พอนะครับไม่ต้องรีบดันตัวของสามดาวนะครับเพราะว่า damage มันก็ อ่าไม่ได้แรงมากอะไรขนาดนั้นนะครับเราเน้นเป็นตัวอ่า support อยู่แล้วนะครับประมาณนี้นะ อ่าในส่วนแผ่นทักษะครับ แผ่นทักษะเนี่ยเรายังไม่ได้ใส่มานะครับเนื่องจากว่า เอ่อผมยังไม่ได้ใส่เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีผลอะไรขนาดนั้นครับเพราะอย่างที่บอกไปว่าเกลวินเราก็ไม่ได้ไม่ได้เน้น damage นะครับแล้วผมก็รอกิจกรรมวัสดุการ์ดสุ่มการ์ดด้วยนะซึ่งในการอัพดาวเราก็ไม่ได้พอนะครับเพราะว่าการอัพดาวเราเนี่ยก็ให้กับตัว damage เป็นหลักอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของอะตอมิกก็ดีหรือว่าตัวของซุยริวก็ดีนะที่เราไปอัพนะครับซึ่งอันนี้เราก็ได้อัพ skill ไว้ก่อนนะครับซึ่งแผ่นทักษะก็ยังไม่ได้ใส่มาตรงนี้ครับแผ่นทักษะยังไม่ได้ใส่เหมือนกันนะครับก็เป็นหน้าสีม่วงประมาณนี้นะจ๊ะโอเคครับตอนนี้ damage เกลวินเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น นะครับความเร็วอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบสาม นะครับเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของการ์ดครับการ์ดตรงนี้เนี่ยอาวุธเฉพาะนะครับเราอัพเป็นเวลเจ็ดสิบสามนะครับสองดาวนะครับแล้วก็ตาเฉพาะเนี่ยสองดาวเวลหกสิบนะครับอุปกรณ์ครับเราใส่เป็นโจมตีความเร็วโจมตีความเร็วสามชิ้นนะครับแล้วก็ตัวของโจมตีกับโจมตีปกติเนี่ยนะครับอีกหนึ่งชิ้นเพื่อที่ให้ damage เนี่ยแรงประมาณหนึ่งนะครับที่จะ last shot ได้นะเพราะเวลาเราเตะสอง target เนี่ย damage มันจะอยู่ที่สักประมาณแบบ อ่าสี่ล้านห้าล้านอะไรแบบนี้มันก็สามารถแบบเปิดทำ damage ได้สักสักดอกหนึ่งนะครับดอกหนึ่งก่อนนะซึ่งมันก็ไม่ได้แรงเท่ากับตัว damage หลักที่เป็น เอ โอ อี อย่างอะตอมิกหรือซูริวหรอกนะครับอันนี้ก็ใส่มาเพื่อ อ่า boost damage นะครับเพราะว่าตอนนี้เซิร์ฟเวอร์มันก็ยังไม่ได้เล่นความเร็วเยอะขนาดนั้นนะครับเราก็ใส่แบบนี้ก่อนนะแต่ถ้าอนาคตครับถ้าเขาเล่นความเร็วเยอะกว่านี้เราก็จะมีการปรับเปลี่ยนของเล่นความเร็วมากเป็นสี่ชิ้นอะไรแบบนี้ก็ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตนะครับมาตัวนี้การ์ด buff ครับก็จะเป็นการ์ด buff ปีศาจนะครับผมใส่เป็นแบบนี้นะก็ได้ orb speed มาหนึ่ง orb นะซึ่งอันนี้ก็ต้องหายาวๆแล้วก็ตัวของอ่าพลังโจมตีนะครับตัวนี้ก็ใส่มาก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้ดีพอสมควรเลยนะครับส่วนการ์ดตัวนี้ก็เป็นการ์ด เอช พี นะครับก็ไม่ได้ใส่อะไรนะใส่ที่มีไว้ก่อนนะครับโอเคก็เป็นประมาณนี้นะถ้าเราอัพแผ่นทักษะไปด้วยเนี่ยเกลวินก็น่าจะสักประมาณพลังประมาณเก้าแสนอะไรแบบนี้ครับซึ่งก็ เดี๋ยวค่อยไปหลังจากสุ่มการอัพดาวแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ยค่อยมาใส่ทักษะให้ ระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าก็เมื่อกี้น้องมีน้องในกิลมาถามเหมือนกันว่าพี่มันใส่แผ่นทักษะอะไรวะเกลวินเนี่ยก็อย่างที่บอกไปใส่อะไรก็ได้นะครับจะใส่แทงทะลุก็ได้จะใส่ตัวของคมดาบก็ได้นะเน้นพลังโจมตีเน้นเลือดไปก่อนนะครับเพราะว่ามันก็มีการหลบหลีกในอนาคตอีกที่สามารถใช้ได้นั่นเองนะครับเป็นประมาณนี้โอเคมาเดี๋ยวเราไปเซิร์งกันเลยนะว่าใน arena ตอนนี้เนี่ยนะครับเล่นอะไรยังไงกันบ้างนะสำหรับ arena นะครับมาตรงนี้เนี่ยอันดับหนึ่งนะสคริปเอชคริสนะตรงนี้โอ้โหเขาไม่ได้ใส่เกลวินมานะเขาเขาเล่นทีมหมกนะซึ่งเราจะจัดทีมเป็นประมาณนี้นะครับมีอะตอมิกมีเกลวินนะครับยืนด้านหลังกับซูริวนะครับแล้วก็มีราชาซีฟู้ดนะเพื่อที่จะให้ combo ซูริวนะครับพอเกลวินออก turn เนี่ยซีฟู้ดก็จะได้อ่าจะได้ตาม ulti มาไวๆนั่นเองนะครับก็เป็น combo ประจำอยู่แล้วนะในอนาคตถ้าไม่ได้ใส่ซีฟู้ดเนี่ยก็น่าจะใส่คิงมานะครับประมาณนี้โอเค มาดูซิว่าเซิร์งใครได้บ้างอันนี้อันดับหนึ่งนี่เขาปิดตัวอยู่เซิร์งไม่ได้อ่ะเอานี่เจอกับไอ้บังก่อนเจอไอ้บังก่อนเลยนะจังหวะนี้มาดอกนี้เซิร์งเลยเกลวินนะครับดอกนี้เปิดงานไอ้บังเปิดงานจังหวะนี้นะครับโอ้โหดูเกลวินไอ้บังเร็วกว่านะเพื่อนๆหมายความว่าผมโดนเซิร์ง <laughs> ผมโดนเซิร์งนะเพราะเกลวินไอ้บัง เกลวินไอ้บังมันเร็วกว่านะผมโดนเซิร์งก่อนเลยอ่ะเดี๋ยวไปดูนะถ้าเกลวินเขาเร็วกว่าเนี่ยจะเป็นยังไงเขาเซิร์งมาก่อนจังหวะนี้โอ้โหเตะมาหนึ่งทีนี่มีระเบิด damage แล้วเรา trade คืนกลับมาบ้างจังหวะนี้เตะใส่ซุยริวไปสามล้านสี่แสน damage แล้วก็ระเบิด damage โอ้โห ระเบิด damage บทขยี้ค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรเลยนะครับเพราะว่า combo กับเจ้าอะตอมิกนะครับแต่ตอนนี้ผมโดนเซิร์งแล้วท่านผู้ชม <laughs> ผมโดนเซิร์งอยู่ตอนนี้อ่ะจังหวะนี้อะตอมิกฟาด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 โอ้โหเซิร์งผมยับเลยแล้วเกลวินผมนอนเทงเต้งไปแล้วนะครับแล้วดอกนี้ครับต่อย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 มาเขาเล่นเกลวินโอ้โหดูฮะ combo stun นะท่านผู้ชมครับถือว่าจัดทีมได้ดีมากๆเลยนะครับกับการที่ใช้ combo stun ของเกลวินตรงนี้นะครับเพราะว่า ถ้าเราไม่ได้ใส่ซุยริวเนี่ยเราใส่ให้ตัว stun อย่างเกลวินก็ได้นะครับให้ซีฟู้ดมายืนหน้าเกลวินแล้วก็ stun บ่อยๆเล่นแบบ stun บ่อยๆอะไรแบบเนี้ยก็เป็นอะไรที่น่าสนใจในระดับหนึ่งนะสามารถจัดทีมเล่นได้ตามใจชอบทุกคนเลยอ่ะจังหวะนี้โดนเซิงแล้วกู ulti สวนคืนกลับมาหนึ่งทีโอ้โหกูโดนเซิงกูโดนเซิงแล้วปั๊บจังหวะนี้โอ้โห ช้ากว่านี้โดนเซิงเลยแล้วก็งัดหน้ามาใส่เกลวินเราหลบหลีกหลบแบบดิจิตอลดิจิตอลหลบแบบดิจิตอลอ่าจังหวะนี้ ทุ่มมาโอ้โหเกลวินนอนเทงเต้งไปแล้วนะครับแล้วก็ซีฟู้ดต่อยหน้ามาหนึ่งทีโอ้โหซุยริวไม่ได้ตีเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นความสามารถของเกลวินนะถือว่าเกมนี้เป็นวิทยาทานไปนะครับนะเพราะว่าเราก็ใส่ speed น้อยกว่านะท่านผู้ชมอ่ามาดูเกมนี้นะฮะรอบนี้ปาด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 หน้าดอกนี้เรียบร้อยกูเหลือซุยเรียวตัวเดียวโดนเซิงเลยจังหวะนี้อือหือ stun นี่แหละคือ combo นะครับคือ combo ที่เราน่าจะเล่นได้ด้วยเออโอเคเตะหน้ามางัดหน้ามานะครับติด stun รัวๆแล้วก็ให้อะตอมิกปาดปาดปาดซุยเรียวกูก็โดนเซิงไปดิ <laughs> เป็นวิทยาทานไปสำหรับเกมนี้นะครับโอเคมาตอนนี้จะไปตีเขาโดนเขาตีกลับอ่ะ มาเดี๋ยวขอ boost speed เกลวินก่อนนะครับรอขอ boost speed เกลวินก่อนจริงๆเล่น combo แบบมันก็ดีนะซีฟู้ดเกลวินเตะสองทีก็ถือว่าดีนะผมว่านะ เกลวินแบบเล่นเตะสองทีนี่ก็ถือว่าเอ้ยน่าสนใจนะเพื่อนๆผมว่านะอ่ะใส่ speed สี่ชิ้นนะครับพลังลดมานิดนึงนะอ่ะพลังลดมานิดนึงเดี๋ยวไปดูกันว่าอ่ะพอเตะนี้เป็นไงบ้างพอพอพลังลดมาอ่ะดอกนี้ มาแบบเบิ่มๆอ่าเกลวินเราความเร็วนำไปแล้วนะครับหมายความว่าเราได้เปิดก่อนถึงเวลาเราเซิร์งคืนอ่าจังหวะนี้เปิ๊บเปิ๊บภัยพิบัติระดับหมอลำ buff มาครับแล้วก็โดน trade คืนกลับไปโดน trade คืนกลับไปแบบดิจิตอลมาครับเซิงกูเซิงบ้างแล้วปั๊มโอ้โหเตะมาเรียบร้อยความเร็วมากกว่าเกลวินอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็ปาดปาดปาดอีกไม่ได้เล่นเลยท่านผู้ชมสิบล้าน ดูฮะ ระเบิด damage สิบล้านแล้วก็โอ้โหซุยรูต่อยปั๊มโอ้โหแปดล้านเจ็ดแล้วก็ต่อยมาหนึ่งทีสิบสองล้านเรียบร้อยครับผมจังหวะนี้หมดแผงอะโอ้โห คือถ้าเรามีแบบ แหมความเร็วมันมากกว่าอีกฝั่งหนึ่งด้วยครับเวลาเรา boost speed damage มาครับเล่นสาย damage มานะก็เร็วกว่าเกลวินของทางฝั่งไอ้บังด้วยนะครับเมื่อกี้นะเร็วเกลวินบังอีกอ่ะดอกนี้ยิงแบบ ยิงลำแสงจากโบลอสคอโบลอสอะเนาะพอคอโบลอสแล้วแม่งแบบมีเลือดเยอะไงนะครับเราไม่มีคอโบลอสไงเราใส่อินดี้ไงนะครับเรามาแบบใส่อินดี้ไงมาบุกหืมจังหวะนี้อ่ะโอเค phase นี้นะครับมา phase นี้ปาดปาดเปิดไปก่อนโอเคปาดเปิดไปก่อนแล้วก็โอ้โหมันเขาปาดคืนมาบ้างเขาปาดคืนมาแล้วเกลวินกูแตกเลยเอ้ายังไม่แตกยังอยู่หลบมาดิจิตอลแล้วก็แล้วก็งัดหน้าฟินิกแมนมาล่วงไปเลยฮะจังหวะนี้ระเบิดระเบิด damage ครับระเบิด damage งัดหน้าล่วงไปแล้วครับแล้วก็ปาดหน้าเค้กมาจังหวะนี้โอ้โหไม่เหลือไม่เหลือจังหวะนี้ไม่เหลือปั๊มปั๊ม แตกเรียบร้อยนะฮะโอ้โหก็ถือว่า เล่นมาที่เป็นทีม support นี่ค่อนข้างดีเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเจอกับน้องโปรแกรมนะซึ่งโปรแกรมเนี่ยแกไม่ได้ใส่เกลวินมานะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองดิเอาเกลเอาอะตอมิกออกดีป่ะวะเอ้ยแต่อะตอมิกมันต้อง combo เกลวินใส่เป็นแบบทีมเต็มก็ได้อะ ลองเจอโปรแกรมอีกสักไม้ อ่ะมาดูว่าเจอโปรแกรมแล้วนี่เกลวินเรานี่ยังไงบ้างนะครับก็อ่ะ combo เกลวินนะครับอยู่หลังราชาซีฟู้ดนะฮะเผื่อจะเตะสองรอบนะแต่พอมีอาวุธเฉพาะนี่น่าจะน่าจะ stun สองตัวนะเออเห็นน้องเขาบอกมา stun สองตัวนะอ่ะแล้วงัดหน้ามาเตะดอกแรกมาจังหวะนี้สลบเหมือดไปเลยโอ้โหเตะตายเลยว่ะคือเตะตายเลยอ่ะคือมึงมึงมึงไม่ต้องแบบ <laughs> ไม่ต้อง stun นะคือเตะตายไปก่อนนะเอออ่าโอเคจังหวะนี้แล้วก็ซุยริวกระทืบกระทืบแล้วต่อยเลยต่อยเคลียร์ไปก่อนขอต่อยเคลียร์ก่อนท่านผู้ชมแล้วเดี๋ยวตัวท้ายๆเนี่ยเราค่อย stun ป๊าบป๊าบดอกนี้โอ้โห เน้นๆโอเคครับแล้วก็เร่ง ulti ไล่ ulti ปั๊มติดไม่ย่อท้อแล้วก็เตะแบบดิจิตอลเตะแบบดิจิตอลปั๊มโอ้โหเข้าที่หัวติด stun ไปเลยนะครับโอ้โห combo นี้ เป็นไงใช้ได้นะโอ้โห combo นี้อีกฝั่งไม่ได้เล่นเลยนะครับพอใส่เกลวินมานี่มี stun ครับไอตัวดามง damage นี่เขาไม่ต้องเล่นแล้วนะ <laughs> นี่เขาไม่ต้องเล่นแล้วนะไอตัวดามง damage เขาเนี่ยนะครับโอ้โหเจอเกลวิน แบบ เตะแบบดิจิตอลนะท่านผู้ชมดอกนี้อ่ะเขาไม่ได้เล่นนะครับเขาโดนข้าม turn ไปเนื่องจากว่าตัว อะตอมิกเขาเนี่ยติด stun อยู่นะครับเขาเลยเล่นไม่ได้เอาเดี๋ยวกูโดนระเบิด damage เฉยโบลอสยิงแรงซะแล้วโบลอสยิงแรงซะแล้วอุ้มไปก่อนจังหวะนี้ อ่ะแล้วก็อุ้มมาหนึ่งทีอุ้มมาใส่ตัวของอัศวินขับเคลื่อนอ่ะอุ้มไปนะจังหวะนี้อ่ะโอเคมา phase ที่สองนะครับถึงเวลาแบบเตะแบบดิจิตอลแต่ว่าขอปาดก่อนขอปาดก่อนโอ้โหปู่บอมเจ็บแน่ๆแล้วก็เตะหน้าปู่บอมปั๊มใส่คอมาหนึ่งทีโอ้โห stun แล้วระเบิด damage โอ้โหเรียบร้อยครับ damage ระเบิดบทขยี้นะฮะ combo กับอะตอมิกแบบเบิ่มๆนะครับถ้ามีตัวบทขยี้เยอะๆเนี่ยนะมันก็จะทำให้แบบระเบิด damage ได้นั่นเองนะครับโอ้โหเนี่ยนะฮะเป็นพลังของเกลวินนะครับที่เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ห้าเก้าสี่แล้วก็ทุกคนตัวนี้นะครับก็ถือว่าโอเคนะในระดับหนึ่งนะครับค่อนข้างที่จะแรงนะครับมันแรงเพราะว่ามันระเบิดบทขยี้กับตัวอะตอมิกไงแต่ว่าถ้าพูดถึงในแง่ที่เป็น damage หลักมันเป็นไม่ได้อยู่แล้วนะครับมันเป็นตัว support ที่แจกลูกไฟนะครับแล้วก็มี stun debuff อะไรอย่างเงี้ยนะครับ damage อาจจะไม่ได้เวอร์วังเหมือนซุยริวเหมือนอะตอมิกที่เป็น UR อะไรแบบเนี้ยนะแต่ก็ถือว่ามีก็ดีกว่าไม่มีนั่นเองนะครับโอเคก็เป็นประมาณนี้กันสำหรับการรีวิวเกลวินปั้นสดแล้วเอาไปตี arena นะครับก็ได้เห็นแล้วว่าจุดอ่อนเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็พอเราเร่ง speed มานี่ต่างกันเกมกับเกมแรกเลยนะค่อนข้างที่จะโอเคพอสมควรนะครับโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับตอนนี้เดี๋ยวขอไปปั้นตัวก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ